นี่ก็ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนองคายนะครับทหารและก็อีกหลายหน่วยงานนะครับสนธิกำลังเข้าจู่โจมตรวจค้นยาเสพติดนะครับได้ผู้ต้องหา 4 คนพร้อมกัญชา 4 แท่งนะครับที่ฝังไว้ใต้ดินและมีอาวุธปืนด้วยนะครับ พลตำรวจตรีปฏิพัฒน์ สุบรรณนะครับณอยุธยานะครับผู้บังคับการตำรวจคนเข้าเมืองนะครับตรวจคนเข้าเมือง 4 พร้อมร้อยเอกจำนงแสงกุดเรือนะครับนายทหารยุทธการกองกำลังรักษาความสงบประจำจังหวัดหนองคายและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองครับทหารอส.ตำรวจสภ.เวียงคุกนะครับร่วมกันเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่212บ้านดอนหวายครับหมู่ที่ 6ตำบลเวียงคุกอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับซึ่งก็เป็นบ้านของนางอนงชื่อนอกนะครับอายุ 48 ปีหลังจากได้รับแจ้งจากสายว่ามีการ พฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับผลการตรวจค้นนะครับเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 4 คนได้แก่นางอนงชื่นนอกนายสมคิดชื่นนอกนายวิชิต คุณาวุฒิและก็นายประจิตชื่นนอกนะครับโดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้นภายในบริเวณมีบ้าน พบกัญชาภายในบ้านเนี่ยพบกัญชาแท่งจำนวน 4 แท่งนะครับที่ใส่ไว้ในถังพลาสติกนะครับขุดหลุมฝังไว้ใต้ดินนะครับมีการพบอุปกรณ์การเสพยาเสพกัญชาปืนยาวไทยประดิษฐ์ 2 กระบอกอุปกรณ์ชิ้นส่วนปืนยาวที่ยังไม่ประกอบอีก 2 ชุดปืนสั้นบีบีกัน 1 กระบอกนะครับจากการสอบถามนางอนงชื่นนอกทราบว่ากัญชาทั้งหมดนี้ได้ซื้อมาจากคนลาวนะครับนำมาไว้ให้ลูกชายเสพแล้วก็แบ่งขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่เพื่อเสพส่วนอาวุธปืนไม่ทราบว่าเป็นของใครเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวผู้ต้องหามาสอบสวนแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เวียงคุกเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ